ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่พี่นะผมสุดๆสองเองนะครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนพี่ก็จะมาแจกเป็นทางด้านของ shader ทั้งหมดที่พี่มีแล้วก็ที่พี่เคยแจกนะครับก็จะรวมอยู่ในลิงก์นี้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาดูกันนะผมว่ามันมี shader อะไรกันบ้างนะผมพี่จะไม่สอนติดตั้งนะผมพี่จะมาสอนโหลดเฉยๆนะครับผมแล้วก็พี่จะเคลียร์แล้วพี่จะเอาของใหม่มาแทนนะครับผมต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้เป็นที่อะไร นับสามวันถอยหลังนะผมพี่จะเลิกทำ Minecraft แล้วนะผมก็สำหรับใครที่ดูอยู่ผมขอคนละหนึ่งกำลังใจเพื่อให้พี่ทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ ก็นะผมก็อย่างแรกนะผมให้เรากดไปที่ตรงนี้นะผมคำอธิบายนะผมแล้วก็จะมีนี่เลยผม URL-DOWNLOAD นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับผมสีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กดเข้ามาแล้วมันเป็นหน้าแบบนี้นะผมให้เรากดจุดสามจุดด้านขวาบนนะผมให้ไปเปิดในโครมแทนนะครับผม อ่าแล้วก็กรุณาทำตามคลิปสอนเพื่อปลดล็อกลิงก์ดาวน์โหลดนะผมก็คือห้ามเราข้ามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชม ให้เรากดไปเลยครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อ่านะผมถ้าเกิดมันเด้งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับให้เรากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ สมมติสำหรับใครที่กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ไปแล้วไม่จำเป็นต้องกดซ้ำผมให้เราคอมเมนต์ไปเลยนะผมว่า สู้ๆครับ พี่ไก่ รอ เอ้ย รอชมคลิป อยู่ อ่านะผมแบบนี้เลยก็เราเรื่องหัวนะผมกดคัดลอกครับผมแล้วก็ให้เรากดเม้นไปเลยได้เลยครับ <laughs> ถุยก็ให้เรามาขั้นตอนที่สองต่อครับผม อ่า แล้วก็ให้เรากดเหมือนเดิมนะผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็ให้เรามาคอมเมนต์นะครับ อ่า นะครับผมแล้วก็กดส่งไปเลยครับผม ปัดทิ้งนะครับผมแล้วให้เรามาขั้นตอนที่สามครับ อ่ากดเหมือนเดิมครับผมกดกดไลค์เอ๊ะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมก็ให้เราคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผม อ่า อย่างเงี้ยผมอ่าแค่นี้เสร็จเลยครับทุกคน แล้วก็เรามา รีหน้าจอหนึ่งครั้งนะผมหรือว่า กดไปขั้นตอนที่สี่นะครับผมอ่ามันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะผมก็คือพวก shader นะครับผมมันก็จะอยู่ด้านล่างๆเลยนะผมก็คือ Texture Pack แสงเงาสเปคสูงนะผม shader ใบขยับเอ้ยใบไม้ขยับสเปคต่ำนะผม add-on ประตูสวรรค์ตัดไม้เสมือนจริง แล้วก็อะไรต่างๆก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมก็ให้เรามาเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย